ไปหาหมอเรื่องคอมาไง ว่าเป็นยังไงบ้าง ที่เส้นเสียงอักเสบ สรุปก็ เอ่อดีขึ้นหน่อยนึง หน่อยเดียว จากบวมสองข้าง ก็ยังบวมสองข้างอยู่ แต่ว่าเป็นบวมเป็นการบวมสองข้างแบบ ข้างหนึ่งยุบลงนิดนึงอีกข้างหนึ่งยังใหญ่เหมือนเดิม สรุปก็คือยังไม่หายแหละง่ายๆ หมอบอกว่าวิธีการหายเร็วที่สุดคือหยุดพักสักสองสัปดาห์ไม่พูดเลย กูก็บอกหมอว่าอ๋อหมอไม่ได้หรอก กิจการงานมันมากมายมหาศาลจะไม่ให้พักพักไม่ได้จ้า ตอนนี้กูกำลังทำออฟฟิศ แต่ถ้ากูหยุดขายของมึงคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ภาระทั้งนั้น หมอบอกว่าหมอคนแรกบอกเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมาก บอกว่ามีเกณฑ์ผ่าตัดแบบอย่างนั้นอย่างนี้ จะต้องผ่าตัดนะ ถ้าดูแล้วไม่ดีขึ้น หมออีกคนหนึ่งบอกว่าติ่งมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ที่มันเป็นตัวก้อนเนื้อเหมือนปูดนูนออกมา มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหมอก็บอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดก็ รอดไปเรื่องผ่าตัดก็ไม่ต้องผ่า พอดูแล้วหมอบอกว่ามันยังมันดูไม่ดีแหละแต่ว่า ไม่มีปัญหายัง ยังพอรักษาได้ไม่ต้องผ่าตัด ด้วยการกินยา วันนี้ก็เลยฉีดสเตียรอยด์ไปอีกหนึ่งเข็ม แล้วก็หมอให้ยาเพิ่มมา เพิ่มยาสเตียรอยด์เยอะขึ้น เพื่อให้หายเร็วขึ้น แต่หมอบอกว่าถ้าจะหายเลย ก็สองอาทิตย์ จะหายเลยนะก็คือสองอาทิตย์ไม่ต้อง พูด คืองดการใช้เสียงทุกกรณี สองอาทิตย์ หมอบอกว่าถ้าอย่างนั้นหายแน่ แล้วก็ถ้ายังพูดอยู่อย่างเงี้ย ก็สองสามเดือนนั่นแหละ ก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วถ้ายิ่งกระแทกเสียงก็จะไม่หาย ก็จะลากยาวไป ยาวๆไป ไม่หายง่ายๆ ใช่มันหยุดไม่ได้ไงถ้ามันหยุดคือ แล้วเงินกูล่ะ เงินกูอ่ะ เนี่ยวันนี้ไปจ่ายมาอีกห้าหมื่นกว่าบาท แล้วก็ อ่าตกลงทำรั้วอีกหกหมื่น วันเนี้ยแสนกว่าบาทละ แล้วมึงคิดว่ากูไม่หาเงินอ่ะกูจะเอาที่ไหนไปจ่าย ตอนนี้กำลังเร่งทำออฟฟิศให้เสร็จ เพราะออฟฟิศมันเป็นที่สำคัญมากในการหาเงินในอนาคตข้างหน้าที่จะซื้อที่ดงที่ดินอะไรก็ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับออฟฟิศเลย เราต้องมันมันมันเราต้องขยายอ่ะต้องมีที่รองรับในการจัดการจัดการจัดการงานให้มัน ให้มันเรียบร้อยอ่ะ